มาเด้อครับ มาเด้อ มื้อนี้มากินอาหารสุดยอดบ้านเรานะครับ นี่ก็คืออาหารสุดยอดนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ ไปเอามาแต่ปลายไม้นะครับ นะครับ เอามาแต่ปลายไม้ เนี่ยก็เอามาแต่ปลายไม้นะครับเนี่ย นี่ก็อาหารสุดยอดเลยนะ ผักหวานบ้านนะครับ โอ้ แม่นผักหวานบ้าน ผักหวานป่านะครับ อยู่นากบอ้วนนะครับเนี่ยครับ อ่อนๆ เลยครับเนี่ยครับ แกงใส่นี่นะครับ แกงใส่อาหารสุดยอดบ้านเรานะครับ นี่ครับ ไข่มดแดงนะครับ นี่นะครับ ไข่มดแดงนะครับ เดี๋ยวสิเอาไว้ แม่มันเดี๋ยวไว้ตำนะครับ ตำใส่หมากกล้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็น้ำลายแตกนะครับ นะครับ ครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้นะครับ มาถึงขั้นตอนแกงแล้วนะครับ อันนี้ครับ แกงอาหารบ้านๆ นะครับ แกงผักหวานนะครับ นะครับ กบอ้วนซิมเบิ่งแล้วว่าแซ่บนะครับ นะครับ แกงผักหวานสุดเด็ดนะครับ นะครับ ใส่ไข่มดแดงนะครับ นี่นะครับ แม่เป้งนะครับ เป็นแม่เป้งนะครับ นะครับ นะครับ กบอ้วนก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ว่าติด โอ้ หอมห่วยๆ นะครับ หอมน้ำปลาแดกนะครับ แต่ก็จะเอาลงเลยนะครับ อันนี้ครับ นะครับ นะครับ ทั้งไข่ทั้งแม่เป้งนะครับ นะครับ มันอยู่ต้นกระเดานะครับ นี่นะครับ ดีนะครับ ผมว่าก็สิเอาลงเลยนะครับ นะครับ ครับ นี่ครับ อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านมื้อนี้ครับ อยู่บ้านครับ มื้อนี้ครับ บ่ฟ้าวนะครับ นะครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ นี่นะครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเน้นๆ นะครับ เน้นๆ ไข่มดแดงเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ เน้นๆ เลยนะครับ นะครับ ผมบอกเลยว่าเน้นๆ ครับ นี่ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ แซ่บครับ <laughs> มดแดงคาคอนะครับ <laughs> ถือว่าสำเร็จนะครับ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ